ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ แอปหรือเกม จำลองการฝึกบินเครื่องบินบังคับวิทยุบนมือถือนะครับ ตัว ชื่อแอปก็คือตัวนี้นะครับ Absolute RC Plane Sim นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอปที่ใช้บนมือถือ ส่วนใน PC และโน้ตบุ๊กก็จะเป็น RC View นะครับ ซึ่งสามารถใช้ร่วมกับจอยสติ๊กได้นะครับ เดี๋ยววันหลังจะเอามาเล่นให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้มาดูบน มือถือก่อนนะครับ ก็เข้าไปในแอปตัวนี้เลยนะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราก็จะมี ตรง นี้นะครับ ก็จะมีโมเดล ให้เลือกนะครับ สำหรับในเวอร์ชั่นฟรีนี้ก็จะ มีให้เล่นฟรีอยู่ 2 แบบนะครับ ตัวนี้ก็คือ Aquila นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Advantage นะฮะ ครับ ส่วน รุ่นอื่นนี่ เราต้องซื้อเอานะครับ เครื่องบินรบนะฮะ ก็จะมี F16 F10 F16 F15 ก็มีนะครับ นอกจากเครื่องบินแล้วก็จะมี เฮลิคอปเตอร์และก็โดรนนะฮะ ตัวนี้ก็จะในกลุ่มของเฮลิคอปเตอร์นี่ก็จะมี ตัวฟรีอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือฮอ เบล 47 นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้ฮะฮอสีเหลืองตัวนี้นะครับ นะฮะ นอกจากนั้นก็ยังมีเรือนะครับ สำหรับคนที่ชอบ เล่นเรือบังคับวิทยุนะครับ ก็มีให้ฝึกนะครับตัวนี้ แล้วก็มีรถด้วยนะครับ ทีนี้วันนี้เราก็จะมา เล่นเครื่องบินนะครับ ก็จะใช้ตัว Aquila ตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปตรงเริ่มเล่นตรง Select นี่เลยครับ ก็กด Start นะฮะ มีโฆษณามารบกวนหน่อยนะครับ ทีนี้ ตัวนี้นะครับ Aquila นะครับ วิธีการเล่นก็คือ จอยสติ๊กด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นตัวคันเร่งแล้วก็ ตัว คันเร่งแล้วก็ตัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ถ้าโยกขึ้นลงนี่ก็คือตัวคันเร่งนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ก็คือ ถ้าโยกไปทางซ้ายทางขวานี่ก็คือ จะเป็นตัว rudder กับล้อหน้านะครับ ใช้บังคับเลี้ยวล้อหน้าได้ด้วยนะครับตัวนี้ ส่วนจอยสติ๊กทางด้านขวามือ ถ้าโยกขึ้นโยกลงนี่ก็จะเป็นตัว ควบคุม elevator นะครับ ตัวแผนหางระดับด้านหลังนะครับ ถ้าโยกขึ้นก็จะกดหัวลงนะครับ ถ้าโยกลงนี่ก็จะ ทำให้เครื่องบินเชิดหน้าขึ้นนะครับ ส่วนถ้าโยกมาทางซ้ายก็คือเลี้ยวซ้ายนะครับ โยกไปทางขวาก็คือเลี้ยวขวานะครับ ตัวนี้นะฮะ ส่วนควบคุมก็จะมี หลักๆก็จะมีอยู่4ตัวนี้นะครับ ก็ไปบินกัน นี่นะฮะ ตีลังกาก็ได้นะครับตัวนี้ <laughs> บินนี่ก็ดีนะครับ ไม่ต้อง ตกก็ไม่เสียตังค์นะครับ ฝึกชำนาญก่อนแล้วค่อยไปเล่นเครื่องบินจริงก็ได้ครับ ตีลังกา หลังแล้วก็พลิกนะครับตัวนี้ ควงซ้าย ควงขวาครับ โฆษณามารบกวนอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ ครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไง ก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ คราวต่อไปก็จะเอาเวอร์ชั่น PC มาเล่นให้ดูนะครับ